สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ติดตามทันโลกกับที่นี่ThaiPBS ดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินดำเนินรายการค่ะ คุณผู้ชมคะช่วง สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาได้เห็นการขยับในเรื่องมาตรการต่างๆ เพื่อจัดระเบียบทางสังคมในจีนมีลักษณะที่คุมเข้มมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดระเบียบดาราศิลปินคนดัง คุมเด็กๆไม่ให้เล่นเกมออนไลน์เกินกว่า สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เรื่องของการดูบริษัทต่างๆ ธุรกิจขนาดใหญ่ที่มีผลกำไรมากๆ ก็ต้องบริจาคกลับคืนสู่สังคม รวมถึงการเปิดเทอมใหม่ พร้อมด้วยบทเรียนที่เชิดชูแนวคิดแบบประธานาธิบดีสี จิ้นผิง ทำให้มีการวิเคราะห์กันนะคะว่าแนวคิด ที่เรียกว่าเจริญรุ่งเรืองไปด้วยกันแบบนี้กำลังจะนำไปสู่อะไร เท่ากับยิ่งเป็นการตอกย้ำความเป็นผู้นำของประธานาธิบดีสี จิ้นผิงด้วยหรือไม่โดยเฉพาะสื่อตะวันตกก็นำไปเปรียบเทียบนะคะ ตั้งคำถามว่าการปฏิรูปทางสังคมที่ออกมาแบบติดๆกันในช่วงเวลานี้ หรือจะเท่ากับการปฏิวัติวัฒนธรรมในครั้งที่สอง บางสื่อถึงกับเอ่ยชื่อว่าหรือจะเป็นการปฏิวัติการควบคุมหรือว่า control revolution แต่เหล่านี้ก็เป็นการตั้งข้อสังเกตจากสื่อตะวันตกนะคะ เพราะว่าไปเทียบเคียงความยิ่งใหญ่ของสี จิ้นผิงที่กำลังเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้และไปดูคล้ายกับแนวคิดของอดีตประธานเหมาเจ๋อตุงในการจัดระเบียบทางสังคมในช่วงของการปฏิวัติวัฒนธรรมทำให้เกิดคำถามขึ้น ถ้าย้อนกลับไปในช่วงที่ขึ้นมาเป็นผู้นำใหม่ๆของสี จิ้นผิงก็ใช้นโยบายนี้แหละค่ะที่สร้างความฮือฮาอย่างมาก ก็คือนโยบาย จับเสือตีแมลงวันนะคะ ก็คือนโยบายปราบปรามคอร์รัปชันแบบไม่เลือกหน้านักการเมืองทั้งระดับมณฑลระดับท้องถิ่นก็ถูกจัดการนะคะ ด้านหนึ่งประชาชนก็ชอบค่ะ บอกว่าเป็นการขจัดคอร์รัปชันที่เด็ดขาดขึงขังจริงจัง แต่สี จิ้นผิงก็ถูกตั้งคำถามว่า หรือจะใช้อำนาจทางการเมือง ขจัดคู่แข่งทางการเมือง พอมาถึงยุคนี้ได้เห็นการประกาศมาตรการแบบเข้มข้นในช่วงเวลานี้ ยิ่งทำให้เห็นความเป็นผู้นำของสี จิ้นผิงที่เด่นชัดมากยิ่งขึ้นค่ะ สี จิ้นผิงนอกจากจะเป็นประธานาธิบดีจีนแล้ว ยังดำรงตำแหน่งสำคัญคือเป็นประธานคณะกรรมาธิการกลางกองทัพของจีน
国际社会许多成员
และเป็นเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์
和支持。我们会始终铭记。
ในวันฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปีพรรคคอมมิวนิสต์จีน หนึ่ง กรกฎาคมที่ผ่านมา สี จิ้นผิงย้ำความสำคัญของการฟื้นฟูประเทศหลายครั้ง ในช่วงเวลากว่า หนึ่ง ชั่วโมงของการกล่าวสุนทรพจน์
中国共产党一经诞生，就把为中国人民谋幸福、为中华民族谋复兴确立为自己的初心使命。
一百年来，中国共产党团结带领中国人民进行的一切奋斗、一切牺牲、一切创造，归结起来就是一个主题：实现中华民族伟大复兴。
วันนั้นประธานาธิบดีสี จิ้นผิง ย้ำบทบาทของพรรคคอมมิวนิสต์ในจีนยุคใหม่ ว่ามีส่วนสำคัญที่ทำให้จีนเติบโตมาได้ไกลขนาดนี้ และระบุว่าสังคมนิยมเท่านั้นที่จะทำให้จีนปลอดภัย และต้องเป็นสังคมนิยมแบบจีนถึงจะพัฒนาจีนได้
我志愿加入中国共产党。
ไม่ถึงสองเดือนหลังจากพรรคคอมมิวนิสต์ฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปี มาตรการจัดระเบียบทางสังคมออกมาติดๆกันเสมือนวางกำหนดเวลาไว้ชัดเจน
二零二一年的脚步。
การที่สี จิ้นผิงไม่ต้องพะวงกับปัญหาการเมืองภายในพรรคและการอยู่ในตำแหน่งได้โดยไม่มีวาระ หลังจากการแก้ไขรัฐธรรมนูญ อาจจะเป็นส่วนผสมที่ลงตัวสำหรับความเป็นผู้นำแบบสี จิ้นผิง มีการเปรียบเทียบว่ามาตรการยกระดับและปฏิรูปทางสังคมที่สี จิ้นผิงกำลังเดินหน้า ดูคล้ายกับยุคการปฏิวัติวัฒนธรรมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ในยุคของเหมาเจ๋อตง ที่มีเป้าหมายปกป้องอุดมการณ์ของพรรค และขจัดความเป็นทุนนิยม เหมาเจ๋อตงได้รับการจารึกว่าเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ของจีน ท่ามกลางปัญหาที่เกิดขึ้นภายในพรรค หนึ่งในกิจกรรมที่เหมาเจ๋อตงมักจะทำและให้สาธารณะเห็น เพื่อยืนยันสุขภาพกายและใจที่แข็งแกร่งก็คือการว่ายน้ำ ซึ่งสี จิ้นผิงบอกสื่อว่าชื่นชอบการว่ายน้ำเช่นกัน
เวลาไปประชุมที่ไปใต้เหอเนี่ยนะครับ กิจกรรมอย่างหนึ่งที่สมัยเหมาเจ๋อตงชอบทำมากเลยก็คือเหมาเจ๋อตงบอกว่าเขาอะชอบว่ายน้ำนะครับที่เหมาเจ๋อตงชอบว่ายน้ำเนี่ยมันเป็นการที่เขาพยายามส่งสัญญาณครับว่า เขายังแข็งแรงดีอยู่เขายังกระชับอำนาจอยู่เขาคนจีนเขาบอกว่ายังสามารถที่จะเผชิญกับ great wind and great wave ก็คือลมกรรโชกแรงคลื่นลูกใหญ่ได้เพราะอะไรครับเพราะเหมาเจ๋อตงเนี่ย lying on his back นอนหงายตีกรรเชียงอยู่ในน้ำ gazing afar at the spotless sky ก็คือมองไปที่ท้องฟ้าซึ่งมันไม่มีไม่มีอุปสรรคไม่มีอะไรแล้วนะครับแล้วเหมาก็สามารถที่จะเล่นน้ำว่ายน้ำเพื่อที่จะบอกว่าฉันน่ะกำลังโชว์ให้ทุกคนเห็นนะแล้วฉันก็ไอการที่แต่ละคนไปแบ่งฝ่ายแบ่งอะไรกันเพื่อต่อรองอำนาจในเกมที่ไปใต้เหอเนี่ยเหมาคุมได้ทั้งหมดแล้วก็ใช้ไอการต่อรองของแต่ละอำนาจนี่แหละเพื่อทำให้เหมาสามารถมีอำนาจต่อไปได้ แล้วสี จิ้นผิงก็เคยให้สัมภาษณ์ Washington Post ครับว่า ผมมาเป็นคนชอบเล่นกีฬา และกีฬาที่ผมชอบมากที่สุดคือว่ายน้ำเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าสถานการณ์ของผู้นำอย่างเช่นสี จิ้นผิงเองก็คงกำลังนอนตีกรรเชียง แล้วก็มองดูอยู่ครับว่าสถานการณ์ในจีนจะเดินหน้าต่อไปได้อย่างไรด้วยความสบายใจในระดับหนึ่งครับ
ปฏิเสธไม่ได้นะคะถึงความเป็นผู้นำที่ปักหมุดความยิ่งใหญ่ของสี จิ้นผิงในช่วงเวลานี้และถ้าพูดถึงผู้นำที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นผู้นำที่สร้างความเปลี่ยนแปลงให้จีนอย่างมากก็มีเหมาเจ๋อตงนะคะนำการปฏิรูปทางการเมืองเติ้งเสี่ยวผิงนำประเทศเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจแบบเปิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด และมาในยุคของสี จิ้นผิงที่ได้ฉลองปุดหมายสำคัญโดยเฉพาะครบรอบ หนึ่งร้อย ปีพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยแหละค่ะ และในช่วงเวลานี้ก็มีข้อสังเกตด้วยนะคะว่าจู่ๆก็มีบทความจากนักเขียนซึ่งเป็นบล็อกเกอร์แนวคิดซ้ายจัดอย่างมากด้วยสมญานามหลี่กวงแมนเป็นนักเขียนและบรรณาธิการอยู่ๆก็เขียนบทความขึ้นมานะคะว่าทุกคนสัมผัสได้ว่าการเปลี่ยนผ่านอย่างลึกซึ้งกำลังเกิดขึ้นหรือจะบอกใบ้ว่านี่แหละมาตรการต่างๆที่กำลังเห็นในช่วงนี้ก็คือการปฏิวัติที่กำลังเกิดขึ้นในจีนแถมยังบอกว่าความเปลี่ยนแปลงกำลังเกิดขึ้นในเชิงเศรษฐกิจการเมืองสังคมและวัฒนธรรม ได้เห็นสื่อทั้งโซเชียลมีเดียสื่อสำนักหลักๆของจีนนำไปขยายความต่อด้วยนะคะในเรื่องนี้ขณะที่อาจารย์ปิติศรีแสงนามซึ่งขณะนี้อยู่ที่จีนก็บอกว่าถ้าจะประเมินมุมมองของสื่อตะวันตกและสื่อในจีนเห็นได้ชัดว่าประเมินเรื่องนี้แตกต่างกันค่ะ
สิงคโปร์ฝั่งไต้หวันฝั่งฮ่องกงเขียนเรื่องพวกนี้เยอะ แต่ในประเทศจีนเองผมคิดว่าเขาไม่ได้มองว่ามันเหมือนกับ the second cultural revolutions นะครับเพราะว่า cultural revolution หรือว่าการปฏิวัติวัฒนธรรมครั้งแรกเนี่ย มันมันมันเป็นสิ่งซึ่งเหมือนกับเป็นเป็นบาดแผลในประวัติศาสตร์อะแล้วก็แล้วก็เอาเข้าจริงๆคนจีนเองก็เข็ดขยาดแล้วก็ไม่ต้องการที่จะทำให้เกิดซ้ำแล้วสังเกตดูนะครับว่าสิ่งหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นตลอดประวัติศาสตร์ของจีนแล้วก็พรรคคอมมิวนิสต์จีนก็คือ เขาไม่เคยทำซ้ำในสิ่งที่ผิดพลาดนะฮะ มีอะไรก็ตามที่ผิดพลาดไปผมคิดว่าเขายอมรับหรือไม่ยอมรับไม่รู้แหละแต่ผมรู้ว่าเขาเรียนรู้และเขาหลีกเลี่ยงที่จะทำผิดพลาดซ้ำเพราะนั้นการที่พรรคคอมมิวนิสต์จีนอยู่มาได้ยาวขนาดนี้แล้วก็ประสบความสำเร็จในหลายๆเรื่องเนี่ยก็เป็นเพราะเขาหลีกเลี่ยงที่จะทำสิ่งผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำอีกครับ